วันนี้ก็ยังจับไม่เสร็จนะครับทุกท่านเนาะแกจะผลักท่อนี่ลงไปแล้วให้น้ำเข้ามาพรุ่งนี้จะมาขอดจับใหม่นะครับ มันร้อนตายแล้ว FC ดูปลาล้วนๆเนาะ
อ้วนนะเนี่ยอ้วนนะเนี่ย
ปลาแปดริ้ว น่าทำต่อ นี่ ตัวใหญ่ๆเนาะตัวละโล เนี่ย โดด
เฮ้ยตอนเอามาสามถังอย่างเงี้ยนะเนี่ยปลาช่อน นี่เอาไปปล่อยนี่ก็ว่า
โดด ใส่ <laughs> ครับผม
นะ
ปลาดุกเอาไปปล่อยต่อปล่อยต่อ
ไม่โดนปิงกัดกระดอบางไง บอกอ๋อยังโดนอยู่เลยครับ
วิ่งตามไปจับมันดิ
นี่กัดนี่เมื่อวาน
นะ
ตัวใหญ่เลยที่
ก็ไม่อยากไปก็วิ่งตามไปจับมัน
ตามไปทิ้งเลย
มาดู ล้าง ตายครึ่งๆแล้วนะครับมาแดดมันร้อนเนาะ
ผมขายไม่ได้แล้ว
เที่ยงนะประมาณเที่ยงหรือบ่ายหนึ่งประมาณนี้นะครับ
ปลา
FC นอด้วยเนี่ยวันนี้แดดแรงแล้วปลาเขาขึ้นมาแล้วมันน็อก
เที่ยงไปแล้วเลิกขายแล้ว ว่างหรอก
เดี๋ยวไว้ให้ลูกหมาลง
เช้าหมดแล้ว
ไว้ให้หมาลงมากินเนาะแล้วก็
เช้านี่มา
บิดท่อน้ำเข้าแล้วพรุ่งนี้มาวิทย์ต่อ
จากโลร้อยก็เหลือ60-70แล้ว นี่บอก มันรวมน้ำพูดว่านี่ช่วยไปนะเนี่ยร้อยเหลือก็70ช่วยซื้อไปนะเนี่ย มันเหยียบแล้วก็มีบุญคุณอีกนะ ฮะจากโลร้อยเหลือ70ยังช่วยกูอีกเหรอ ช่วยซื้อไปงั้นน่ะ หรือว่าไงอ่ะ
ดับเครื่องหน่อยอะบุย
เดี๋ยวหอยดับเครื่องหน่อย ปิดให้แล้ว
บางทีก็ชักให้เทียนเลย
ทำออกไว้ทำออกไว้
เดี๋ยวรอบหน้าเอามาแมคโครขึ้นมาด้วยไอ้อาร์ต
ถังนะฮะ คว่ำ มีตัวเป็นโลไหม มี
นี่ก็
กี่ตัว
ประมาณ3อ่ะ
โอ้โห มันไม่หมดเป็นนะเนาะเอาดิต่อหอยดึงหอยเดี๋ยวค่อยดึงนี้
แล้วไปเดินลากถังกวนๆแม่งโดดแพทออกมา
เออ
เสร็จเรา
เอาเชือกมัด
เอาดึง
เฮ้ยก็อย่างนั้นต้องเอาขาใส่อะไรไปมัดแล้วดึงนี่เชือกอะ
<laughs> เอาดึง
ไว้
ไม่สวย
เอาดึง
ปึ๊บ
มาแล้วไอ้จับกลับเลย
ไปดึงไป
เออ ดึง
ไอ้เหี้ย
ดึงอีก
ไอ้จับกลับมามีถังใช้แล้ว
ไอ้เหี้ย
เขาได้มาตัวมันตัวเป็นโล
โอ้ยไม่ใหญ่
อาร์ตบอกได้กี่ตัวนะ3ตัวใช่ไหม
มีกำลังใจจับหน่อยไม่ไหว
เนี่ยตัวหนึ่งแล้วไหน
เพราะพวกนี้ต้องอยู่อีกวันก็นี่อาร์ตเนี่ย
มันชักจะหลายวันแล้วนะ
มันหลุมนี่อยู่เท่าไหร่ปลามันจับทางบนนี้เท่าไหร่อ่ะหลุมนี้ก็อยู่
ดูนะครับปลาเนาะเนี่ย
ก็ต้องช่วยกันจับหรือว่าพอเวลาปล่อยช่วยกันเอามาปล่อยนี่
นี่ ถอยลบเขาจะโยนปลาแล้ว
เฮ้ยอย่าโยนอย่าโยนเสีย
ไส้แตกเหรอ
จับแตก
ตัวหนึ่ง
นะ แต่ตัวนี้ย่อมหน่อยตัวนี้โลกว่าใช่ไหม ตาเป็นกิโลเชียว
เอานี่อีก
ต้องกำไม่มิดมันก็เป็นกิโลแล้วปลาตัวเนี่ยมือเราความกว้าง
สอง
มันไม่เคยเล่นแหก็ไม่รู้ไม่เคยกะเราจับได้สักโลนึงอะไรเงี้ย
ไหนอีกตัวหนึ่ง นั่น
น่าตัวนี้สีสวย
ถ้าจะไม่มีซะแล้วมั้ง
ไหน
ก็ไม่ใช่ได้สองตัวเลยอย่างนั้น
เขาได้มาตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
หมดแล้วใช่ไหม
อะไร
ปลาดุก
ท่อนใหญ่
ตาย
นี่ไงไอ้อาร์ตมี
อันนี้ตัวนี้เอาไปทำเนี่ยทำกินกินนี่ตับมะม่วง
เออ
นี่แย่เนาะ
อย่างนี้ต้องทำปลาเค็มมาแจ๋วจริงๆ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้มันสภาพนี้มัน
มันต้องเขาเป็นของกูแล้วงั้นช่วยไม่
ฮะ
สภาพนี้จบนะ
ได้ งั้นช่วยไม่ได้แล้วอย่างนี้เราทำแล้วขับใส่เกลือโอ้โห
ลูกพี่บางนี้พี่
1 2 3 4 5
ไหลไปนี่ไหลไปนี่เอามาแล้ว
ตัวละโลกว่า5ตัวเนาะ จากเอาไปขายไปแล้วเนี่ยนะครับ
ปลาแย่งกันเลยเหรอ
มา บ่ายหนึ่งเที่ยง59บ่ายหนึ่งเนาะ ไกลๆ แดดร้อนๆวันนี้แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยนะครับมาดู จับปลาก้นบ่อ ก้นหลุม นี่วันที่สองอันนี้หลุมที่สองนะครับ ตัวใหญ่ๆเยอะเพียบ นู่น แดดร้อนๆนะครับ ขึ้นมาจากในเลนเนาะตายก็มีเสียดายครับเอาขึ้นมาทำเค็มก่อนนะครับ สองอาหลานนี่หลานเนาะ อา ดูนั่นนั่นนั่น นั่น <laughs> FC นึกดูนะครับว่าเนี่ยแดดร้อนๆนะครับ แดดร้อนๆเลยนะ บ่ายหนึ่งเลยนะครับแดดเปรี้ยงๆวันนี้แดดดีกว่าเมื่อวานเยอะนะครับเมื่อวานมันคลุมเครือเนาะ เนี่ย FC ดูปลาเนี่ย โน่น เนี่ยเนื้อที่ประมาณสัก3ไร่นะครับพี่ทีเนาะตั้งแต่เนี่ยแนวเนี้ยไปเนี่ย ขุดเป็นหลุมไว้ให้เหลือตรงนี้เนาะนะครับ จะจับง่ายนี่กำลังทำปลากันอยู่แล้วก็คัดปลาไว้ปลาเพียๆเอามาทำกินให้หมดเนาะทำเค็มไว้ ส่วนเป็นๆก็เอาไว้ ปล่อย บ่อคอกงัวของแกนะครับปีหน้าก็จะมาทำแบบนี้กันต่อนะครับ เมืองปลาจริงๆนะครับปลาเยอะมาก ทิ้งไว้จับก้นบ่ออย่างเงี้ย ไปขายแพบ้างก็ทำกินบ้าง ส่วนตัวผมเองไม่ใช่คนที่นี่นะครับวิธีการนะผมไม่ได้คนเกิดที่นี่เนาะแต่ผมมาอยู่ที่เนี่ย20 ปีแล้ว คือได้ยินแต่ว่าเขาว่าปลาเป็นริ้วเนาะ8 ริ้วนะครับก็เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องจริงเนาะ บ่อปลา เนี่ย วนตรงเนี้ยมันไม่ใช่น้อยๆหน่อยตรงเนี้ยนะครับที่ท่านเนาะในแค่ในหลุมบนดอนเนี่ยนะครับอันนี้ในน้ำเอาไว้ก่อนเนาะให้มันอยู่ในน้ำก่อนนะอันนี้เนี่ย FC ดูในตอนตุกท่อเนี่ยไว้ก่อน เนี่ย มาเอาบนดอนตรงเนี้ยก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะตายนะครับ ไอ้ตายตายแน่นอนนะครับเพลี้ยตายเนาะแต่ว่า เอาไว้ทำกินEP นี้จะค่อนข้างจะยาวเนาะ FC ดูนี่เนี่ย ร้อนแล้วเขาขึ้นตัวมาน่ะเห็นไหมเห็นไหมเนาะ น้ำน้อยๆร้อนนะครับเสียงเครื่องบินนะครับ FC ท่านตรงเนี้ย ได้ยินอาจจะยินเสียงเครื่องบินเนาะเข้ามาในไมค์ มาจากสุวรรณภูมินะครับวิ่งทั้งวันนะครับเครื่องบินเนาะที่นี่บินทั้งวันนะ เครื่องบินจะบินมาขึ้นแนวนี้พอดีนะแล้วก็วนไปนะครับจะไปไหนก็วนไปแต่มันบินมาตรงเนี้ยตรงบ้านผมเนี่ยประจำนะครับ เท่ากับ5 นาทีคัน5 นาทีคันเลยครับเครื่องบินนะครับ ใส่ถังเนี่ยลากถังไปนะครับโดนปลาแล้วปลามันขึ้นนะ ง่ายนะครับมันไม่เต็มเป็นเนาะเนี่ยนั่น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  <laughs> มันยังแข็งแรงอยู่นะมันสู้นะ
อย่างนี้ ต้องปล่อย
<laughs>
นอนตัวงอนเลยก็นะค่อยเอาไป
นอนตัวงอนเนอะ มีแต่ปลาทั้งนั้นนะครับ ในหลุมเนาะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเราซูมไปในกล้องเนี่ยชัดเป๊ะเลยนะที่อติคนเห็นชัดเป๊ะเลยนะแต่ตาเราไม่ก็เห็นแล้วมันสว่างจัด สว่างเกิน ตามองโทรศัพท์ไม่ค่อยเห็นแล้วมันสว่างเกินแต่อยู่ในร่มน่ะชัดแจ๋วเลยนะเนี่ย ไอ้ปลาที่ตักที่คนๆน่ะเห็นชัดหมดเลยนะ มองเงี้ยไม่ค่อยเรามองไม่ค่อยเห็นเห็นแค่มัวๆ แต่ในกล้องอะชัดเป๊ะเลยเนี่ย
พากันปล่อยสักบานเลย
<laughs> ใครเอามาปล่อยครับ
เยอะเกิน
นี่ภาพไกลๆนะครับไม่ได้ซูมเนาะ นู่น 2 3นะครับ นี่3พอดี 3 1นะครับ นั่นแหละตักมา หมุนถังเขาอัดจับถังหมุนเขาเนี่ยมันจะไปไหน นั่นกระโดดแล้วขึ้นไหม <laughs> ถังหนักๆก็ดีเนาะเนาะมันหมุนได้ลึกเนาะ
อ่าครับ
มันกดลงไปในดินแล้วมันขึ้นหมดน่ะ พอลากถังผ่านแล้วมันขึ้นตามหลังอ่ะ นู่นอาแก
อาจารย์สุนทรกลับไปแล้วอาจารย์สุนทรอ่ะ
จับไปนู่นเจ้าของบ่อนู่นเนาะแต่อันนี้รถทำทางเนาะ FC ดูนี่ รถทำทางเทคอนกรีตนะครับ เทดินเททราย โอ้
โอ้ยตัวเนี้ย หนับปลาหมอ
ตัวใหญ่นะ
จับไม่ได้
ดูนู่นนะครับ ซูมไป5จับที่มันตายแข็งเนาะแดดร้อน ใบหนึ่งนะตอนนี้นะครับ อาร์ตเลนร้อนไหม เลนอะร้อนไหม
ไม่ร้อนครับไม่ร้อน
เหรอ เอาตัวเป็นโลมา
ไม่น่าจะมีแล้วตอนนี้น่าจะหมดแล้ว
เหรอ มาวันสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้จับมา2 วันแล้วเนาะนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะจับให้หมดเนาะปลาช่อนเนี่ยปลาหมอเนี่ยเอาขึ้นให้หมดนะครับ ไอ้ส่วนตายๆตรงเนี้ยไว้ให้หมากินเนาะเนี่ย ตายเมื่อวานนี่แดดร้อนครับที่ไม่เห็นก็อาจจะลอยมาแล้วมานอนรวมอยู่ตรงนี้ ก็ปลาช่อนปลาหมอเล็กๆมันเข้ามาเยอะนะครับตอนฝนตกเนาะนะครับ ทางบนนู้นก็ เริ่มหมาดๆแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ยังมีดิ้นอยู่บ้างเนาะเนี่ยปลาหมอ ซ่อนอยู่ในรอยตีนคนงานนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าในถังที่ หลานแกจับยนจะได้เยอะไหมนะครับ ครึ่งถังนะครับเนาะมันเยอะปลาหมอ เนี่ยที่ตักอยู่ตักได้ทุกทีเนาะทีละ2 ตัว3 ตัว5 ตัว6 ตัว น้ำก็วิ่งออกไปเรื่อยๆอ่อยๆไป เดี๋ยวดูตอนขึ้นเลยนะครับ มันอยู่ในหลุมๆแถวๆเนี้ยเนาะเนี่ย